เก็บผักหวานอีกแล้วค่ะ ผักหวานก็สิโป่งบ่ทันพี่น้อง ไปเบิ่งนางเอกเก็บผักหวานกัน ฉันฮ้อน ฉันเลยบ่อยากออกแดด เบิ่งพี่น้อง เป็นตามันโป่งบ่ทันให้ ผักหวานอยู่ไสมันสิมาโป่ง อันให้ได้กินทันปานนั้น เบิ่งเนี่ย อีกจักประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่ ต้นนี่ ได้เต็มตาพุ้นละ บ่หลนบ่แหลนดอก เบิ่งนี่มีแต่ยอดงามๆ เจ้าไปเก็บเอา ออกมาเก็บยามบ่าย อ้อมมาตั้งแต่ซีพุ้นละ แต่หนองพุ้นละ ไปหาหน่อไม้เพิ่นน่ะ ฮอดก็บ่มีอิหยัง โอ้ย แม่ใหญ่พินเบิ่งคือบ่เก็บเอานี่นะ จะแก่เบิดแล้ว ขี้คร้านเก็บเป็นตัวคน เนี่ย คือบ่เอามีดมาหั่นเอา มันต้องหั่นออกได้แล้วเนี่ย ครึ่งหนึ่งเนี่ย แล้วมันก็สิแตกยอดขึ้นมาใหม่ ช่วงฝนนี่ตัวพอดี เจ้าคือบ่หั่น เอาเป็นหยังคือสิบ่หั่นเอา ปานนั้นว่าสิหั่น บัดพอฮอดหม่องก็บ่หั่น เบิ่งแหน่ จักหน่อไม้อยู่ใดดอกพี่น้อง มันสิมาเกิดเบิ่ง ไปหาจนว่าสิเป็นลมเป็นแล้ง หาอ้อมซีอ้อมหยังอยู่ แม่นฉันนั่นบ่ได้กินฉันก็บ่กินเด้อ เบิ่งแหน่ เบิ่ง เอาเจาะไอ้แจะอยู่ ไปหาซื้อเอาอัน 5 บาท 10 บาทก็ได้แกงเต็มหม้อเต็ม ฉันบ่ไปเสี่ยงหาอันให้ต่อให้แตนตอดฉันดอก นี่ค่ะ นางลีเอา ผักหวานนะคะ ผักหวาน เจ๊ ทำไมเขาถึงเรียกว่าผักหวาน มันคือบ่ได้หวาน ฮะ มันคือบ่ได้หวานนี่หยังคือเอิ้นว่าผักหวาน ฮะ เบิ่งยอดงามๆ แม่ใหญ่พินก็บ่เก็บ ให้แม่นกูเก็บนี่กูได้หลายกว่าแม่ใหญ่พินอีกเด้นี่
เก็บเอาเพียง
บ่ เก็บทำไม ฉันไม่มีอะไรแกง ฉันกินไม่เป็นอ่ะ
กินบ่เป็น เขาไปเก็บคือว่าจักถ้วยมาเด้อ
เอา ฉันก็อยากลองชิมเนาะว่ามันเป็นจั่งใด เบิ่งพี่น้อง อันจนว่าอันบักคำเทศก็มาต่อยตั้งแต่ตอนนั้นมีแต่ดอกกับหน่วยจนว่าใบโป่งเบิดแล้ว มันอันเข้าช่วงอันนี้มันแล้วเนาะ ช่วงที่แบบว่าอันเขาสะสมอาหารในต้นในอิหยังเขา พอฮอดเวลามันก็ออกแทงใบอิหยังเบิ่ง แม่ใหญ่นี่ก็มาเก็บเอาแต่ผักหวานเบิดมื้อเบิดเว็น จนผักหวานอยู่ไสมันสิโป่งให้ได้กิน เจ๊ก็เอาใบแก่มันไปแกงด้วยเลยสิ นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย หาอยู่หากินตามฤดูกาล ผักหวานตามฤดูกาล ผักหวานก็บ่แม่นว่ามันสิใหญ่ไวเด้ ใหญ่ช้า โตช้า ปลูกกว่าจะสิได้กิน อันว่าบ่มีอันไปซื้อเอาต้นยกต้นใหญ่ก็สิบ่ต่ำกว่าแปหลักหมื่นพุ้นติ หิ้วมานะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขออนุญาตไปเก็บผักหวานก่อนพุ้นนะ สั้นจริงดิงอยู่ก็บ่ตัดออก แม่ใหญ่นี่ก็ได้ พบเจอกันคลิปหน้านะคะ